แทร็กผมพังไปแล้วครับตอนนี้ คุณผู้ชม น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เราต้องเลี่ยงมาทางนี้เลี่ยงมาทางนี้ โอ้โหเรียบร้อยนัดเดียว <laughs> พระเจ้า แหกครับ <laughs> ก็สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้นะครับผมเป็นคนที่ชื่นชอบเกมรถนะฮะวันนี้ก็เราจะมาขับรถถังกันนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะครับคันนี้มันแบบ รุนแรงเกินไปนะฮะ วันนี้ครับเราจะมาขับBT-7 นะฮะ BT-7 คันนี้นะครับคันเล็กๆคันนี้นะฮะวิ่งไวๆนะครับผมชอบแบบวิ่งไวๆนะฮะ ก็ BT-7 คันนี้นี่มีแบบ เป็นสองแบบนะครับมีแบบคันเล็กๆครับแต่ปืนยาวนะครับเป็นแบบปืนยาวเล็กนะฮะแล้วก็มีอีกแบบนึงนะฮะจะเป็นแบบปืนใหญ่ๆนะฮะใหญ่ๆแล้วก็สั้นหน่อยนะฮะโอ้โห โอเคนะครับผมจะขับทั้ง2คันนี้นะฮะในคลิปนี้นะฮะเราไปดูกันครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับก็ไม่ได้หวังว่าจะชนะแล้วเอาความบันเทิงนะครับวันนี้ <laughs> ไปเลยครับไปเริ่มกันเลยครับ let's go ก็ดูเหมือนว่าแมตช์แรกนี่ จะมีแบบ tier 3นะครับ tier 3เท่ากันหมดเลยนะครับฝั่งนู้นก็ tier 3หมดเลยนะครับ เฮ้ยฝั่งนู้นทำไมมียานเจาะ แล้วก็ T29 3ลำ ไม่รู้ว่าทีมผมจะสู้ได้หรือเปล่านะฮะ คันนี้วิ่งไวครับผม ปังเอา ใจเย็นพี่ใจเย็นแหม ผมจะไปขวาไงแหม ถ้าเราวิ่งไปเปิดจุดนี่เราเสี่ยงมากเลยที่จะโดนยิงนะฮะ อุ้ยเพียบเลยเพียบ หรือว่าเราจะแคมป์ดีครับคุณผู้ชม ดูแนวหลังเราไม่มีเลยแนวหลังสนับสนุนเราไม่มีนะครับฝั่งนี้ แอบยิงได้อยู่นะเนี่ย อุ้ยฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้เยอะ ไม่ไหวไม่ไหว ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เจอปืนใหญ่พี่หน่อยน้อง นี่ไงล่ะอีนี่เวลายิงไม่แม่นอย่ามาสู้อย่ามาสู้ อุ้ยแต่เยอะนะเยอะเยอะฝั่งนู้นเยอะมาก อุ้ยเยอะเยอะเยอะไม่ไหวไม่ไหว <laughs> เฮ้ยเยอะว่ะ ลำพังคนเดียวอุ้ย นี่โดนไปดิ40นี่นี่ นี่นี่อยากเก็บเหรอน้อง น้องอยากเก็บเหรอ อุ้ย ถ้าเราเคลื่อนที่ปืนเราจะไม่นิ่งนะครับ ชนเลยครับผม <laughs> ชนเลยชนเลย ชนเลยยิงไม่ได้ชนเลย ทีมผมเข้ามาละแต่ว่าผมจะแอบแซบตรงนี้ก่อนผมจะยังไม่เข้าตรงนั้นมี3ลำครับ เราเก่งก็จริงครับแต่เราจะแพ้จำนวนนะฮะ เก่งไม่กลัวครับกลัวมาเยอะ นี่ไงเอาไปกิน นี่ไง200บอกแล้วปืนพี่ใหญ่น้องปืนพี่ใหญ่ นี่ไงปืนพี่ใหญ่ปืนพี่ใหญ่ อย่าซ่ากับพี่ เขาอยู่ในรูนี้นะครับ <laughs> รูไม่ใช่รูเลยอยู่ในซอยนี้อยู่ในตรองนี้อันนี้ไง อันนี้ไงเอ้าเพื่อนเอาไปกิน ปืนพี่ใหญ่นะน้อง โอ้ยโดนสวน โดนสวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาล็อกรอแล้วผมไม่ได้ผมเข้าไม่ได้ นี่ไง นี่ไงระเบิดไปดี ผมเห็นแล้วครับ last spot ล่าสุดอยู่ตรงนู้น ผมจะแตกหรือเปล่าเนี่ย support ผมหน่อย Help me help me ไม่กล้าเข้าเลือดน้อย เดี๋ยวนี้แหละเพื่อน นั่นไง อู้ ไม่โดนฮะ <laughs> หนีอย่างเดียว <laughs> หนีอย่างเดียวเลย โอ้โห เขาหนีอย่างเดียวเลยครับ เขาบอกว่าตายแน่ๆโดนลุมแน่ๆ โอ้ย โอ้โหโคตรแม่นเลย เวลารถวิ่งนี่ปืนจะไม่แม่นนะครับปืนจะแบบ มั่วมากอ่ะ เออนั่นแหละ เยี่ยมเพื่อน โอ้โห ไงล่ะปืนใหญ่บอกแล้วปืนพี่ใหญ่ <laughs> ชนะเฉยโอ้โหแมตช์แรกก็ชนะฉันแล้ว เอามาดูสกอร์หน่อยอุ้ย 50,000 เลยเหรอ นักเลง <laughs> นักเลงจอมดวลเอานักสู้เอา ยิงหวังผลโอ้โห คะแนนครับมาดูคะแนนทีมว่าโอ้ยผม top เลยเนี่ยโอ้โห top สุดเลย 1,400 ครับ damage โอเคเราไปเล่นแบบ ปืนเล็กกันบ้างนะฮะปืนเล็ก ปืนเล็กนะ BT-7 ปืนเล็กนะฮะ เล็กแต่ยาวนะฮะโอ้โห เอาละครับ อยู่ใน อีกแมตช์หนึ่งนะฮะ แมตช์นี้ก็แมตช์นี้นะฮะอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่า มี tier 5อีกแล้วครับ แล้วก็แผนที่อันนี้ก็ spot ยากนิดนึงนะครับ ผมอาจจะตายเหมือนแมตช์ที่ผ่านมาก็ได้นะ เล่นยากนะมันแบบไม่ค่อยมีที่หลบคือแบบเราเป็นรถสปอร์ตเราต้องแบบ วิ่งสปอร์ต ผมไม่รู้จุดสปอร์ตด้วยนะปกติผมจะเล่น รถกลางนะครับรถกลางแต่วันนี้แบบ ลองเล่นแบบรถไวหน่อย โดนมากเลย โอ้โหกระสุนไปไหน ยิงไม่โดนเลย ปืนมันไม่ค่อยแม่นนะครับ ปิ้วไม่โดน โธ่โอ้โหเยอะเยอะเยอะ ลองแอบหลังเนินครับเรา ปังอุ้ยโดนแต่ไม่เข้า นี่โดนดิโดนดิ ปืนพี่เล็กแต่แรง เจอปืนเล็กๆพี่เจ็บไปน้องๆเจ็บเปล่า ไม่วิ่งกวน <laughs> วิ่งกวนมากเลยฮะ แต่ผมไม่กล้าวิ่งหรอกถ้าผมวิ่งอย่างนั้นผมแตกแน่เลยผมไม่ชำนาญไง ในการวิ่งไวอย่างนั้น เอาครับลูคัส vs ลูคัส แตกเปล่าแตกเปล่าเพื่อน ต้องลงไปช่วยเลยละอ้าวแตกแล้ว โอ้โหเล็งข้างบน กระสุนลงข้างล่างเฉย ผมกลัวข้างบนตรงนั้นมากเลย ปิ้ว ปิ้วไม่โดน ปิ้ว <laughs> กระสุนไปไหนเนี่ย มันไกลมากเลยตรงนั้นปิ้วเอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว แต่ไม่เข้าขอเปลี่ยนลูกแป๊บนึง ปิ้วไม่เข้าอีกอุ้ย ปิ้ว ปัง อะไรเนี่ย สะกิด ไปสะกิดเขาทำไมอ้าวเข้าแค่สอง เฮ้ยอย่าบังเพื่อนอย่าบังเป้ากำลังได้โอ้โหปัง แถวนี้แหละแถวนี้แหละ ปัง ยิงไม่เข้าไม่รู้จะยิงไปเพื่ออะไร นั่นไง โอ้แดงอย่างนี้น่าจะยิงไหมนั่นไงว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนเปล่าโดนเปล่า ฮะ เอาโดนแท็กเอาโดนแท็ก โดนแท็กแล้วเพื่อนเอามันเออสวย โอ้โหกระสุนหมด เหลือแบบกระสุนหลักแล้วครับ ลูกฮิต ลูกระเบิดผมหมดแล้ว เอามาน้อย เราจะวิ่งสปอตยังไงวะ ไปหาเพื่อนเหรอจุดนั้นเหรอ ได้เลย เสี่ยงต่อการโดนยิงมาก วิ่งแล้วผม อุ้ย60รถถังวิ่งได้60ลำนี้น่าจะวิ่งไวที่สุดในแมปหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่า น่าจะมี ลำที่วิ่งไวกว่าผมอีก มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นแบบ ล้อรถยนต์น่ะ ลำนั้นก็วิ่งไวนะวิ่งไวมากเลย ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ละ EDR เปล่า EDR น่าจะ EDR นะ แต่ผมยังไม่มีนะครับ เกมนี้มันต้องแบบ ขับไปเรื่อยๆแล้วก็ <laughs> ตัวดีฟเลยตรงนี้ <laughs> เกือบตกน้ำ เราต้องเลาะแบบนี้นะครับ อย่าวิ่งตรงไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เราวิ่งมาสปอร์ตครับผม เสี่ยงครับเสี่ยงต่อการโดนยิงมาก หาอะไรบังไว้หน่อยไหม ไม่เจอเลยฮะ อู้ <laughs> นั่นไง เอามันดิเพื่อนเอาดิ ขออาศัยรูตรงนี้นะฮะ โอ้โหยิงยากมาก นั่นไงลงเนินไปแล้ว แตก อยู่ตรงไหนอีกล่ะ สกอร์ 88 นะครับ ตอนนี้เราเอาเนินตรงนี้บังไว้ก่อน ตรงนู้นเหรอ ไปดิเพื่อน เป็นรถสปอร์ตนี่มันเสี่ยงครับเสี่ยงต่อการถูกยิงมาก วิ่งเปิดจุด ยังไงต่อเนี่ย AMX ฝั่งเรายังอยู่ก็ไม่อยู่เอายังอยู่นี่ ลำนี้ก็วิ่งไวนะ เฮ้ยฝั่งนู้นเขาบุกถึงบ้านเราแล้วเหรอ อ้าว ปืนผมยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ คือ อุ๊ย เออเข้าแล้วเข้าแล้ว มันเป็นรถบางนะครับแต่ถ้าเป็นรถหนาผมจะยิงไม่เข้าเลย อุ้ย โอ้โหอันนี้รถหนานะเนี่ย เอา เอาเจาะไม่เข้าเอา ยิงไปครับยิงครับ เราต้องยิง ถ้าโดนแท็กนะเพื่อนเราจะยิงได้นะ โอ้โหแตก ผมต้องวิ่งมาเสี่ยงให้เพื่อน โอ้ยเหลือกัน3ลำเหรอเนี่ย AT2 อ้าว AT2 แตกแล้ว โอ้ยตายแล้วผมโดนยิงเครื่องยนต์ ตาย ปืนพี่เล็กไอ้น้องแต่ ปืนพี่เล็กปืนพี่เล็กปืนพี่เล็กอ้าว ป้อมปืนไม่เห็นป้อมปืนไม่หันป้อมปืนไม่หันเอ้าเอ้าเป้า โอ้โหเครื่องยนต์ผม แทร็กผมพังไปแล้วครับตอนนี้ คุณผู้ชม น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เราต้องเลี่ยงมาทางนี้เลี่ยงมาทางนี้ โอ้โหเรียบร้อยนัดเดียว <laughs> พระเจ้า แหกครับ <laughs> โอ้โหให้ตาย แพ้ เฮ้ยได้ตราอะไรมาเนี่ยไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้จัก โรมันอะไรโรมันโอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับลำที่2นี่มันเล่นยากนะครับเพราะว่าปืนมันเล็กนะฮะปืนมันเล็กแล้วก็ damage น้อยนะครับยิงไม่ค่อยเข้าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้มาซิ่งรถถังครับผมไม่ได้มาซิ่งรถนะฮะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ